คุณพิธาก้าวไกลวันนี้ฮะ
เรื่องนี้
ครับ
คุณพิธาก็เป็นเป็นเรื่องใหญ่แหละ
อืม
แต่มันมีอีกเรื่องหนึ่งที่เป็นเรื่องใหญ่ในความรู้สึก
ครับ
ของด้อมส้ม
เอาด้อมส้มไปรออยู่
ได้เห็น ไม่ใช่ได้เห็นภาพไหมภาพของคุณพิธากับคุณแอปอะ
จริงเหรอ
อ่ะเปิดภาพขึ้นมาสิเปิดภาพก่อน
อืม
คุณพิธากับคุณแอปเนี่ยคุณผู้ชมครับนี่
ครับ
ภาพเนี้ยมาเมื่อวาน
ครับ
แล้วคุณพิธาเนี่ยก็มาโพสต์แล้วก็พูดถึงว่าแล้วก็โพสต์เนาะแล้วก็แท็กแท็กหาคุณแอป
อ่า
Good to see you today ดีใจนะที่ได้เจอวันนี้อันนี้ผมก็พูดเรียบๆนะไม่ใช่แบบเออดีใจนะ
เราไม่รู้ไงเขาเขียนนะเนาะเราไม่รู้ว่าเวลาเขาพูดเขาพูดยังไง
แล้วคุณแอปก็มาตอบนะ
ครับ
บอกดีใจเช่นเดียวกันดีเช่นกันค่ะดีที่พิพิมพ์กับปีใหม่ได้เจอกันด้วยเอาแค่นี้ก่อน ด้อมส้มก็เข้ามาจิ้นเข้ามาฟินเข้ามาเชียร์
ให้เขาเป็นจิ้นกันเขาจิ้นกันให้เชียร์เป็นแฟนกันอะนะ
ใช่เข้ามาจิ้นกันคือคุณผู้ชมเราก่อนนั้นเนี่ยก็จะมีคนแซวกันว่าคุณพิธาเนื้อหอมใครที่อยากจะเข้ามาเนี่ยต้องถือต้องกดบัตรคิวนะอะไรอย่างนี้เนี่ย
หรอ แต่คุณแอปไม่ต้องกดบัตรคิวเลย
เมื่อวานหลายคนเลยบอกว่ายอมให้ลัดคิวเลย
เออ
แล้วก็เชียร์เป็นแบบว่าที่สตรีหมายเลขหนึ่งบ้างหรือบางคนก็เชียร์อย่างนี้เชียร์บอกว่า
เดี๋ยว
ไม่ลุ้นนายกแล้วตอนนี้ลุ้นแฟนใหม่นายกนะ
เดี๋ยวใจเย็นทุกคนใจเย็นก่อนใจเย็น
ก็ก็เขา
บรรดาด้อมทั้งหลายใจเย็น
เขาเขาเห็นภาพนี้แล้วเขาบอกหลายคนชมบอกว่าอุ๊ยนี่นี่อนุญาตให้ลัดคิวเหมาะสมกันมากขอจิ้นได้ไหม เอ้า
จริงๆคุณแอปเขา
นี่นี่
ไม่ใช่คุณพิธาไม่ใช่เหรอ
เห็นแค่ภาพนี้รู้ไหมคนมากดไลค์อ่ะหนึ่งล้านเจ็ดหมื่นคนนะ
โอ
เป็นล้านคนเลยนะ
้ คนกำลังอินไง
คนกำลังอินคนก็อยากจะเชียร์
ไม่คุณแอปเขาน่ารักด้วยล่ะ
แล้วก็คิดกันไปใหญ่โตแบบมโนกันไปเป็นเรื่องเป็นราวแบบโอ้ตายแล้วดีจังเลยเหมาะสมกันบางคนบอกโอ้โหนี่เขา
อืม ครับ
ยังไงกันแน่อยากจะรู้แต่ปรากฏคุณผู้ชมครับ
ครับ
หลังจากที่มโนจิกหมอนกันไปได้ไม่นานมีคนมาดับฝัน ดับฝันยังไงรู้ไหม
เออ บรรดาด้อมดูไว้
บอกว่าคุณพิธาตัวหลอกตัวจริงอยู่ในคลิปนี้อ่ะเปิดคลิปให้ดูหน่อยนี่นี่คุณผู้ชมใครตาดีดูกันดีๆนะ คุณพิธาเดินมาแล้วกับน้องพิพิมพ์
อ่ะคุณพิธานมามากับลูกใช่ไหมล่ะ
อ่าส่วนส่วนคุณแอปอ่ะใส่เสื้อสีดำใส่แมสด้วยอ่ะอันนี้จับมาที่คุณพิธา
จูงมือ อ่า
เดินมาปล่อยคลิปปล่อยไป
อ่า
มันจะเล่าไปคุณพิธาก็เดินจูงลูกมา
คุณแอปเสื้อดำอยู่ข้างหลัง
คืออันนี้มันเป็นงานของเด็กๆนะเขาพาลูกมาดูดิสนีย์อะไรสักอย่างนี่คุณผู้ชมครับเสร็จปุ๊บเสร็จปุ๊บนี่คุณแอปนั่นนั่นนั่นอยู่ข้างหลังที่ใส่เสื้อสีดำแล้วมาพร้อมกับหนุ่มคนหนึ่งนะคุ้นๆทำไมรู้ล่ะทำไมรีบบอกจังเลยอ่ะ
อ่า อ๋อ น้องนนท์เหรอ ไม่ใช่ก็คุณผู้ชมบอกว่าอะไรรู้เปล่าเขาเป็นเพื่อนกันคุณจะตื่นเต้นกันทำไมนี่
ก็นี่ไงก็เลยบอกว่า
เมื่อวานชาวชาวด้อมก็ตื่นเต้นกัน
มีมีหลายคนน่ะเขาเลยบอกว่านี่อย่าเพิ่งจิ้นไปไกล
ครับ
เอาคลิปนี้ดับฝันเรียบร้อยแล้วเพราะว่าคุณแอปมากับน้องนนท์น้องนนท์ชานนท์นะครับคุณผู้ชมครับมันเป็นแค่จังหวะเดียวที่คุณแอปกับคุณพิธาได้เจอกัน
อ่า ครับ
แล้วก็ถ่ายรูปนั่นแหละคุณพิธาพอถ่ายรูปเสร็จก็แท็กหาคุณแอป
เออ
แต่หลังจากที่ถ่ายรูปกันแป๊บเดียวเองคุณผู้ชม
ครับ
คุณแอปก็เดินต่อไปกับ น้องนนท์เห็นไหมแล้วหลายคนบอกรู้ไหมล่ะว่าคุณแอฟกับน้องนนท์เนี่ยเขาหยอดกันไปหยอดกันมาใน
อืม
ไอ จี ด้วยซ้ำ
เขาเล่นละครด้วยกันไม่ใช่เหรอ
เขาเล่นละครด้วยก
เอัอ
นเออแล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ยตัวของคุณทิมพิธาเองก็บอกว่ารู้จักคุณแอฟมาตั้งนานแล้วตั้งแต่ปีห้าเก้า
ใช่ใช่ ถูกต้อง
ตอนนั้นลูกยังเด็กอยู่เลยคุณผู้ชมครับมีภาพเห็นไหมนี่
นี่ดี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 
ย้อนกลับไปเมื่อวันวาน
เออสองศูนย์หนึ่งหกนุ่น
เพราะฉะนั้น ใครที่คิดไปไกลไปเข้าแถวถือบัตรคิวกันใหม่
อืม
ไม่ต้องมีการลัดคิวใดๆทั้งสิ้น
<laughs> เออต่อคิวกันใหม่ทุกคน
เอออ่ะทีนี้กลับมา
อืม ครับ
กลับมาประเด็นเรื่องการเมืองที่คุณพิธาเมื่อวานนี้นะครับบรรยากาศตอนที่ไปที่จังหวัดชลบุรีเหมือนทุกที่เลยเสียงกรี๊ดสนั่นเลยครับ นี่ตอนที่ไปชลบุรีเมื่อวานนี้ เอฟ ซี นะครับคุณผู้ชมครับ ลูกโป่งสีส้มเสื้อสีส้มหมวกสีส้มอะไรต่างๆ
ครับ
ก็มาต้อนรับกันแล้วก็หลายคนเนี่ย ก็อะไรเขาเอาอะไรนะเอาของเอาหมวกเอาเสื้อเนี่ย
อะไรที่เป็นสัญลักษณ์สีส้มอ่ะเออ
เซ็นให้หน่อย ใครเข้าถึงก็ขอให้เซ็นให้หน่อย
ครับ
คุณพิธาก็พูดไปเซ็นไปมือหนึ่งก็เซ็นไปมือหนึ่งก็จับไมค์ไปซึ่งที่จังหวัดชลบุรีเนี่ยเขามีสิบเขตก้าวไกลได้ไปเจ็ดเขตนะครับที่เหลือสามเขตก็แบ่งพรรคอื่นไปเมื่อวานนี้เนี่ยเส้นทางเริ่มต้นตั้งแต่ตลาดใหม่หนองก้างปลานะครับเกือบสิบโลแต่ว่าชาวบ้านก็มารอต้อนรับกันแน่นคุณผู้ชมตอนแรกเนี่ยก็เหมือนกับร้อนๆหน่อยแต่จะครึมๆนิดนึงจนกระทั่งไปแป๊บหนึ่งปรากฏฝนตก นี่ โชคดีเตรียมร่มมาแล้วนะฮะเตรียมร่มมากลางฝนไม่เป็นไรอยู่ต่อไม่ไปไหนนะฮะ
ครับ
เออชาวบ้านก็รอต้อนรับกันต่อ
โอ้
แล้วก็สุดท้ายอ๋อ นี่นี่นี่ดูสิเขามาเนี่ยนี่พี่ไม่กลัวเปียกเลยเสื้อส้มทุกอย่างส้มที่สุดแต่ก่อนที่คุณพิธาจะมาถึงมันมีมันมีคนหนึ่งที่สร้างเสียงฮือฮา
ครับ หืม
เพราะหลายคนบอกมาแล้วนี่นี่นี่อ่ะมาแล้วมาแล้วคนนี้ดูไกลๆจะน่าคล้าย บอก
เออแล้วใส่เสื้อขาวเหมือนกันด้วย
ใส่เสื้อขาวด้วย
เออ
เอาคุณพิธาเหรอไม่ใช่ครับผมชื่อพี่เทียม
จริงพูดจริงพูดเล่นเขาชื่อพี่เทียมเหรอ
จริงจริงฉายา
อ๋อฉายาเขา
ชื่อพิเทียม
โอ้หน้าคล้ายเหมือนกันเนาะ
เป็นผู้ช่วยหาเสียงให้กับพรรคก้าวไกลนี่แหละ
อ๋อ
เอ อที่ผ่านมามีคนมาแซวบ่อยแล้วว่าหน้าคล้ายคุณพิธานะ
อ๋อพี่เทียม
ไม่ครับผมชื่อพิเทียมชื่อจริงๆคือคุณธนาธารด้วยนะ เออ
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ธนาธาร
จริงเหรอพี่
คุณผู้ชมคือเอาจริงนะบรรยากาศการหาเสียงที่ผ่านมาเนี่ยพรรคก้าวไกลเนี่ยเขาจะมีทั้งพิเทียมมีทั้งธนาเทียม
เออ
เพราะมีบางคนหน้าคล้ายคุณธนาธรนะ
บางมุมในบางมุม
บางมุมบางมุมบางมุมนี่คือคุณพิเทียมอ่ะ
ธนาธารประมูลพงษ์เออ ชื่อจริงเขาเนาะ
เออเป็นผู้ช่วยหาเสียงอ่ะ
ครับ
พ้นจากคุณพิเทียมปรากฏคุณพิธาตัวจริงก็มา
อ่า
ตอนที่คุณพิธาตัวจริงมาเนี่ยก็ขึ้นรถแล้วก็ขออภัยที่ทำให้การจราจรติดขัดแล้วก็ฝากให้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยช่วยดูแลผู้สูงอายุกับเด็ก
อ่า
เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็จะมีคนเป็นลมถูกไหม
ครับ
ก่อนหน้านี้ที่นนทบุรีตลาดนกฮูกอะ
ใช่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 เป็นลม
รอบนี้ก็เหมือนกันก็ฝากให้ดูแลผู้สูงอายุกับเด็กด้วยนะครับคุณผู้ชมเอาคุณผู้ชมทีนี้เนี่ย คุณพิธาตอนที่ไปที่จังหวัดชลบุรีเนี่ยด้วยความที่คนเยอะมากก็ไปได้แค่บางช่วง ไปได้แค่บางช่วงเท่านั้นแล้วก็หลังจากนั้นต้องขึ้นรถตู้เพื่อไปทำธุรกิจเอ่อไปทำธุระต่อมีภารกิจเร่งด่วนในภาพนี้ซึ่งตัวคุณพิธาเองเมื่อวานนี้เนี่ยก็ได้โพสต์ขอบคุณคนชลบุรีที่มาต้อนรับและขออภัยที่ไม่สามารถทักทายทุกคนได้เนื่องจากถ้าเกิดแพะแวะตลอดทางจะทำให้รถติดตลอดเลยนะครับแล้วภาพนี้คุณผู้ชมครับนี่ที่เราเห็นเนี่ยมีคนข้างหลัง ขอดูภาพชัดๆหน่อย
อืม ครับ
ดราม่าบังเกิด
เออ
ว่าทำไมไม่เปิดกระจกแล้วทักทายชาวบ้านที่เขามาให้กำลังใจหน่อย
รถอันนี้มันเปิดกระจกไม่ได้เนี่ย
ถูกคุณพิธาบอกแล้วนะครับบอกรถรุ่นนี้
มันเปิดไม่ได้
รถกระจกลงไม่ได้นะครับกระจกข้างหลังอันนี้ต้องขออภัยด้วยแล้วก็คุณพิธาก็ยังมีการไลฟ์ใน
ครับ
ไอ จี อีกรอบหนึ่งนะครับ
ครับ
ไปดูตอนที่คุณพิธาพูดถึงแฟนคลับที่มาให้กำลังใจก้าวไกลกันหน่อยครับ
นอกจากขอบคุณแล้วก็ต้องขอโทษนะครับที่เราไม่ไม่สามารถที่จะหยุดขบวนทักทายพี่น้องประชาชน ไม่สามารถที่จะถ่ายรูปหรือรับฟังปัญหาที่ที่เป็นปัญหาทุกข์ร้อนของท่านได้นะครับเพราะว่าถ้าเกิดเราหยุดเมื่อไหร่เนี่ย มันก็จะทำให้ชลบุรีรถติดมากๆครับเราก็เลยพยายามอยากจะเฉลิมฉลองกันอย่าง มีความรับผิดชอบมากที่สุดมีวุฒิภาวะมากที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องขออภัยทุกคนนะครับไม่ว่าจะขออภัยที่ทำให้รถติดนะครับขออภัยที่ อาจจะไม่สามารถ ทักทายทุกคนได้อย่างที่ผมตั้งใจไว้นะครับก็หวังว่าจะให้โอกาสเราอีกครั้งหนึ่งครับแล้วแล้วยังไงเนี่ยเรายังอยู่กันอีกนานนะครับยังมีโอกาสได้ลงพื้นที่มาทักทายทุกคนในครั้งต่อไปนะครับสำหรับคนที่อาจจะอยากจะมี
เอาคุณผู้ชมชลบุรีแล้วไประยองฮะคุณผู้ชมระยองก็ไม่ได้ต่างกันนะ
ครับ
ระยองเนี่ยคุณผู้ชมฮะขึ้นเวทงเวทีไปขอบคุณพี่น้องชาวระยองแต่ก็ไปได้ไม่ไกลดูคุณผู้ชมดู
โอ้โหคนแน่น
มันไปมันขยับไม่ได้อ่ะทั้งสื่อทั้งคนเยอะไปหมดเลยครับ
อืม
ผมบอกพวกคุณแล้วใช่ไหม ว่าพวกเรา ทำได้ และขอให้คำมั่นสัญญาว่าจะมาหาทุกคนบ่อยๆ และขอสัญญากับพ่อแม่พี่น้องชาวระยองว่า ก่อนเลือกตั้งเป็นอย่างไร เรื่องเลือกตั้งก็ยังเป็นเหมือนเดิม พอเข้าทำเนียบรัฐบาลไป ก็ยังเป็นพิธาคนเดิมของพี่น้องชาวระยองแน่นอน
คุณผู้ชมไม่ต่างกันการจราจรเป็นอัมพาตฮะ คนเนี่ยเอาจริงๆนะแห่กันไปเราเห็นตัวกันบ่อยเราอยู่ในกรุงเทพถูกไหม
อ่าครับ
เราเห็นตัวกันบ่อยคุณผู้ชมฮะแต่พี่น้องชลบุรีกับระยองอ่ะ ขวัญใจเขามา
เออ
เขาก็ต้องไปอ่ะแล้วมันแน่นถนนแบบนี้ตอนแรกว่าจะลงถนน ก็ไม่มีผลนะฮะเพราะว่ามันต้องลงไปโดยปริยายอ่ะอันนี้เป็นห้างอ่ะหน้าห้างก็แตกเหมือนกันคุณผู้ชมฮะคุณพิธาเนี่ยบอกว่าแม้การเลือกตั้งจบไปแล้วแต่การเดินทางของพวกเราเพิ่งจะเริ่มต้น
เออไม่ได้แล้ว
ขอใช้ความไว้วางใจทุกคะแนนในการทำให้ชาวระยองเป็นระยองที่การเมืองดีปากท้องดีมีอนาคตไปด้วยกันสัญญาเดี๋ยวผมจะมาใหม่นะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าผมจะไม่สร้างความเดือดร้อนทำให้รถที่ไหนติดขอฉลองเล็กๆแบบถ่อมตัวแบบนี้และขอโทษประชาชนที่ไม่ได้มีโอกาสไปใกล้ชิดนะครับ
ต้องขออภัยถ้าไม่มีโอกาสได้มาถ่ายรูปด้วยกัน ไม่มีโอกาสมาเซ็นลายเซ็นด้วยกัน
ขอความร่วมมือครับพี่น้องครับ
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ นโยบายที่อยากจะผลักดัน
ฟ้ารักพ่อ
อ๋อเอออะไรยินไอ้พ่อพ่อเมื่อกี้
ฟ้ารักพ่อเสียงแหบแห้งกันไปนะฮะคุณผู้ชมจริงๆนักข่าวของเราเนี่ยก็ไปดักอยู่แถวห้างแพชชั่นที่
เออ
คุณพิธานไปเพราะว่าจะไปดักสัมภาษณ์อะไร
ครับ
เอ็ม โอ ยู ไง
อ่า
เอ็ม โอ ยู เป็นยังไงวันนี้ที่จะมีการแถลงข่าวคุณพิธาบอกสั้นๆเองไม่มีปัญหาอะไรครับ
นิดเดียวนะคะ
เอ็ม โอ ยู ที่จะจับมือกันกับหลายๆพรรคนะครับ เป็นไปได้ด้วยดีเดี๋ยวกำลังจะกลับกรุงเทพเข้าไปดูนะครับ มีการพูดคุยอะไรกันบ้างแล้วใช่ไหมครับ ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรครับ
ขอบคุณทุกคนและคุณพิธาก็อยากมาขอบคุณทุกคนจริงๆยังไงได้เจอกันอีกแน่นอนเพราะชัยชนะของเราเพิ่งเริ่มต้นขึ้น
มีการพูดคุยกันจะนัดพูดคุยกันเมื่อไหร่ครับ เอ็ม โอ ยูครับคุณพิธาครับ
ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกแรงสนับสนุน
ต่อไปไปเป็นจุดๆก็พอเนาะ
<laughs> ผมกลัวเมื่อกี้จะประตูจะหนีบนิ้วอ่ะ
เออนั่นแหละฮะคุณผู้ชมฮะเดี๋ยวรายละเอียด เอ็ม โอ ยู เราก็มาว่ากันแต่นี้เป็นบรรยากาศที่คุณพิธานบอกว่าลงไปที่ไหนเอาคนก็มีด้วยความคาดหวังเนาะเขาอยากให้การเมืองเปลี่ยนมิฉะนั้นเนี่ยเรามาด้วยความคาดหวังของประชาชนอย่าทำให้เขาผิดหวังนะครับ
อ่า ครับ อืม วันดีสนุกฟรีดีทุกวัน
วันดีโหลดฟรีได้แล้ววันนี้